โคนงามเื่อชาวเลอโอชาวเลบ้านาแต่ว่าใน้พบน้องนนั้นสุดจำรานโคในงานตาตาตาโอสาวลอ้านาเจ้าชายเดินดังประจังรันเป็นความปิ่งชี้ไอ้ขาปาคัดน้องปากไม่ตีปด รานปานีเหรงใจอาดีจากปัหามาเริ่มงวามกลมกลาอมให้สุวิตใจก็เป็นทุกดีแรงใจที่อยาจงควบคุมคนหมอกี